วันนี้ผมจะมาเล่นรถบังคับสีชมพูทั้งหมด มาดูกันนะครับว่าคันไหนจะแรงที่สุด
โอ้โห โอ้ กูเลี้ยวได้อยู่ โอ้
ผมได้ทำการเปิดโหวตไปนะครับทุกคน ปรากฏว่ามีคนโหวตสีชมพูเยอะที่สุดนะครับทุกคน และในวันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นรถบังคับสีชมพูทั้งหมดของผมในวันนี้นะครับผม ว้าว มาดูกันนะครับผมว่าจะมีอะไรบ้าง และจะมีกี่คันนะทุกคนมาเดี๋ยวเราไปดูกันเลย นี่ประมาณนี้เลยนะทุกคนก็มีไม่เยอะนะครับอันนึงนี่ อันนี้นับไหมบาร์บี้ <laughs> ทั้งหมดก็ประมาณ 5 คันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่ามีอะไรบ้าง เริ่มคันแรกครับผมนี่บาร์บี้บาร์บี้นี่น่ารักน่ารักนะฮะโอ้ตุ๊ปุ๊มากเลยครับผมไม่มีอะไรมาก ซื้อมาจากเซเว่นครับ
เหลืออันเดียว
ใช่ไม่รู้ซื้อมาเพื่ออะไรก็ไม่รู้ ว้าวคันที่ 2 เป็น GTR ครับผม R34 นะทุกคนวู้ดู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 ด้านหลังดิ ผมถอดสปอยเลอร์ออกนะครับ ก็จะโล่งๆนิดนึงนี่ มีเสาแต่งนะครับนี่เสาแต่งเสาแต่ง ด้านหน้าก็ประมาณนี้เลยครับผมมีหม้อน้ำครับหม้อน้ำถอดได้เอาใส่ไว้เหมือนเดิมดีกว่าให้มันเท่นะครับทุกคนนี่มาพร้อมกับล้อ GT นะครับนี่ยาง GT เลยอ่ะเดี๋ยวมาแกะให้ดูแล้วกันนะทุกคนว่ามันเป็นสเต็ปอะไร แผงก็เป็นแผงกระป๋องแดงนะครับชักเลี้ยวแต่งนะฮะสีเขียวก็จะประมาณนี้เลยไม่มีอะไรมากนะครับรีเลย์ก็รีเลย์1ตัวนะครับนี่รีเลย์สีเหลืองนะครับรีเลย์ตลาด แล้วก็จะมีมอเตอร์มินเนี่ยนนะครับมินเนี่ยนนี่มินเนี่ยนน่ารักนะฮะแต่งประมาณนี้เลยไม่มีอะไรมากนะครับแล้วก็ห้องเครื่องเดิมครับห้องเครื่องเดิมไม่มีอะไรครับผมสเต็ปนี้ก็จะเป็นสเต็ป GT นะครับผม NA ผมก็เลิกเล่นแล้วนะครับผมเพราะว่าไม่แรงครับทำแล้วไม่แรงเลยเลิกเล่นครับเลิกเล่นแม่งเลยก็จะมีแค่น้อง GTR R34 นะครับแรงแรงสุดแล้วก็นั่นแหละครับมาคันต่อไปกันเลยว้าวโว้นี่มัน Volkswagen นี่วะก็มันเป็น Volkswagen นะครับถ้าจำไม่ผิดนะ คันนี้ก็ body เท่ๆเฟี้ยวๆนะครับผมนี่แค่30 บาทเอง <laughs> ก็นี่ประมาณนี้เลยนะครับผมคันนี้ก็เป็นกระป๋องเหมือนกันนะครับ แต่คันนี้ก็คือ GT เหมือนเดิมครับผมอย่างที่ว่านะฮะ NA ผมไม่เล่นนะครับเพราะว่าผมทำแล้วไม่แรงครับผมก็เลยไม่เล่นนะครับเล่นแต่ GT ก็พอนี่จะเห็นเสาอากาศแปลกๆใช่ปะมันก็คือแผงการ์ตูนนั่นเองนะทุกคนว้าวมันน่าตกตื่นตันตกใจดีใจหรือกังวลอะไรมันจะเป็นรีโมทส้มนะครับทุกคนนี่เห็นไหมรีโมทผมยังไล่เบาอะครับดูดิมีที่เดียวในโลกนะฮะที่ไล่เบาแบบนี้ครับเห็นปะไล่เบาจนแบบมองไม่เห็นน่ะ โหดเกินต่อไปนะครับผมนี่ชักเลี้ยวก็เป็นชักเลี้ยวแต่งเหมือนเดิมนะครับนี่ได้ทำการปาดนิดหน่อยนะครับเพราะว่าขี้เกียจครับผมนี่ก็เลยไม่ได้ปาดเยอะนะฮะนี่ล้อก็เป็นล้อแต่งอื่นๆนะครับนี่ ไปขโมยเข้ามาคันนี้ก็จะเป็นรีเลย์รีเลย์ตัวเดียวนะครับแต่คันนี้จะเป็นรีเลย์สีดำนะครับมอเตอร์จะเป็นมอเตอร์หัวใจนะครับแต่ว่าทุ่นตลาดประมาณนั้นเลยมันมีขนหมดประมาณนี้เลยนะครับนี่เป็นห้องเครื่องเดิมนะครับนี่ล้อเป็นล้อตลาดนะครับล้อตลาดก็จะเป็นยางของนันยางนะครับนี่ล้อนันยางนะฮะบอกเลยว่าวิ่งหนึบๆแน่นอนเอ้ยมันไม่ดุกดิกดิตัวไอก็ไอเดิมนะครับไม่ได้เจียอะไรเลยนะครับประมาณนี้เลยงานหยาบๆเดี๋ยวเรามาลุ้นกันอีกทีนะครับผมว่าคันนี้จะแรงหรือเปล่านะเพราะว่ากี้นี่ผมเพิ่งทำไปสดๆร้อนๆเลยนะจ๊ะนี่ ถ่ายให้เขาดูหน่อยแต่กล้องว่ามันรกขนาดไหน โอ้ทำเมื่อกี้เลยนะเล่นได้ไหมอันนี้เรื่องหนึ่งนะ <laughs> แต่คันนี้ก็คือแบบ Volkswagen แบบน่ารัก มาดูคันที่3ครับทุกคนคันที่3นี่พิเศษใส่ไข่เลยนะทุกคนก็คือคันนี้นี่โคตรแรงเลยแล้วก็ค่อนข้างที่จะโด่งดังใน TikTok นะครับมาเดี๋ยวมาดูกันว้าวโอ้ my god คันนี้ก็จะเป็นหน้ายาวนะฮะนี่เพิ่มเติมสติ๊กเกอร์ DEFTV เข้าไปด้วยนี่ Gen 1โอ้ยังรอครับนี่เห็นไงอย่าเพิ่งกดหนีไปไหนนะอย่าเพิ่งรำคาญนะตอนรีวิวนะ <laughs> เดี๋ยวตามไปดูครับว่าคันนี้มันจะแรงขนาดไหนนะครับนี่ขี้ฝุ่นยังเกาะอยู่เลยนะครับผมนี่ไม่ได้ปัดไม่ได้อะไรเลยคือมาปุ๊บก็ยกเครื่องใส่นะครับพร้อมวิ่งอย่างนี้เลยนะครับผมนี่เราไปดูกันอีกทีนะครับว่าจะได้กี่ G นะครับคันนี้ผมอยากรู้เหมือนกันว่าเป็นยังไงใช้เป็นแบต2เซลล์นะครับทุกคนนี่ไม่ใช่ถ่านไม่ใช่อะไรนะผมใช้เป็นแบตมานี้เลยสุดท้ายก็จะเป็นรถทหารนะครับโอ้รถลุงแต่ว่าความพิเศษก็คือผมไปทำสีแบบความเป็นลุงเนี่ยหายไปหมดเลยนะครับเหลือแค่ไอ้ตรงนี้ตรงเดียวนะครับที่ยังเป็นลุงอยู่ยังไงล้อก็ทำแล้วจากเดิมๆล้อมันจะเป็นสีดำหรือเปล่านะครับอันนี้ผมไปทำเป็นสีขาวแล้วเพื่อที่ให้มันตัดกับสีชมพูแล้วโอ้หล่อเหลาอากาศแต่ไม่มีคันเดียวในโลกนะผมว่ามีคันเดียวในโลกที่สีชมพูนอกนั้นผมว่าไม่น่าจะมีคนทำ <laughs> ก็คือคันนี้ก็ทำไว้ตั้งแต่3ปีที่แล้วนะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันยังจะแรงอยู่หรือเปล่านะครับแต่ล่าสุดผมก็เอาไปลงน้ำมาหรือเปล่านะก็กลับไปดูคลิปเก่าๆกันได้นะครับโอเคทุกคนก็รีวิวก็ประมาณนี้นะครับว่าไม่มีอะไรมากนี่อ่ะอินเสิร์ตให้เขาดูหน่อยครับตากล้องว่ามันสวยงามขนาดไหนนะครับประมาณนี้เลยประมาณ5คันนะครับทั้งหมดที่สีชมพูผมมีคลิปต่อไปอยากให้ผมทำสีอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้นะทุกคนนี่ด้านล่างนี้เลยนะครับคอมเมนต์ไว้เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมว่าแต่ละคันเนี่ยจะพิเศษใส่ไข่แล้วก็จะแรงขนาดไหนนะไป let's go ทุกคนตอนนี้เนี่ยเราจะเล่นคันแรกก่อนนะครับผมนี่น้องบาร์บี้กินได้นะเดี๋ยวไม่กินแล้วกันนะเดี๋ยวมาดูกันนะว่าคันนี้จะแรงขนาดไหน3 2 1ไป <laughs> ผิดคันอันนี้ใส่ถ่านไหมฮะ อันนี้มาให้ดูดูคันนี้ก่อน
โอ้
ไรสาระว่ะเดี๋ยวเรามาดูคันนี้ดีกว่าทุกคนนี่คันนี้เป็น RR34 นะครับทุกคนนี่ โอ้ มอเตอร์ตลาดนะครับเนี่ยมา โอ้ เดี๋ยว หม้อน้ำหลุดเมื่อกี้นี่ ใช่ไหมอะไรวะ
นี่
ก็ว่าเห็นแวบๆโอ้หม้อน้ำค่อย
โอ้
ถ้าให้คะแนนแล้วก็ผมให้คันนี้ที่10คะแนนเต็มแล้วกันนะฮะ เรื่องความแรงนะ เดี๋ยวมาดูคันนี้ดีกว่า คันนี้ยังไม่ได้ลองเทสเหมือนกันนะครับนี่มาดูกันว่าจะแรงหรือเปล่าทดสอบกันเลย
อุ้ย อุ้ย
โอ้โหว้าวแรงดี
เฮ้ย อุ้ย
โอ้
อุ้ย ทำไมมันแรงจัง
เป็นได้ เป็นได้เอาบอกแล้ว
มันแรงกว่าคันนี้อีกไม่ใช่หรอ
ใช่ เล่นแข่งเฟืองลั่นนะ กองต้องระวังนะครับคันนี้มันไม้แรง
เจ็ดคน
ว้าวพลาดโอ้ล้อยางแตกยางแตก
อุ้ย
ก็ว่าอยู่เสียงอะไรนะครับ
เออ
เนี่ยยางเกือบไปครับผม
โอ้โห โคตรแรงน้องชมพู
เอาเรื่อง
โอ้ย
ว่า
อะไรอ่ะ สไลด์มาเลยอ่ะอุ้ยได้อะไรมาเนี่ย
แต่อะไรเนี่ยทุง ต่อไปจ้าเอ้ยเดี๋ยวให้คะแนนก่อนดิ 100คะแนน
อุ้ยคะแนนก่อน
เดี๋ยวมานี่แหละเดี๋ยวเจอกันครับคลิปเร็วๆนี้ผมอาจจะไปแข่งนะครับที่สวนโคราชไปเดี๋ยวไปดูกันนะว่าน้องชมพูจะกินใครหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวไปดูกัน ทุกคนเดี๋ยวเรามาดูหน้ายาวกันบ้างนะครับนี่ไม่ได้เล่นนานเหมือนกันคันนี้มาเดี๋ยวมาดูกันว่าจะแรงหรือเปล่า
โอ้ย อุ้ย อุ้ยอันนี้เลยอ่ะ พังไหมนี่
หัวหักไม่เป็นไรคันนั้นไม่เป็นไรหรอกอุ้ยเดี๋ยวนะล้อหัก
หัวหักเลยอ่ะ เอ้า
โอ้ my gosh โอ้มันหักเลย ยังไม่ทันได้เล่นเลยยังไม่ทันได้เล่นเลยวิ่งล้อเดียวแม่งเลย
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ฮะ ได้แล้วดิจะเยอะได้ โอ้
เนี่ยที่จริงมันก็แรงอยู่ทุกคนแต่ว่าชุดหน้ามันเกิดอุบัติเหตุนิดนึงทุกคนมันแรงเกินจนแบบว่าชนนะครับพุ่งชนหักเลยนะเอาไปคันนี้ไป8พอนะเพราะว่ามันยังเล่นไม่ได้แต่ก็เล่นได้อยู่แต่ว่าเมื่อกี้ผมไปชนก็เลยพังนะครับ ขออภัยด้วย เอาไป9คะแนนพอ มาดูคัน
เมื่อกี้บอก8
เอาเหรอเอาไป8คะแนน
<laughs> เมื่อกี้บอก8 นี่ที่ให้9
เอาเหรอ <laughs> จะมาครับเอามาดูคันต่อไปกัน
โอ้ดูไม่ได้เล่นจนยายแมงมุม <laughs> ดูยัง
<laughs> มันเลย โอ้
โอ้
ว้าว
ว้าว
ว้าวเดี๋ยวลองลุยป่าดู
ลุยป่า
นี่ป่ายาเมซอนครับ อ๋อผมลืมบอกไปว่าล้อหน้าเนี่ยมันขับไม่ได้นะครับ อันที่จริงแล้วข้างหน้าเนี่ยมันจะสามารถไต่ได้มากแต่ผมไปถอดไอ้ตัวนี้ออกเผาไปถอดเพลาตัวนึงออกก็เลยมันก็เล่น 4 wheel ไม่ได้นะครับ แต่คันนี้ไม่ใช่ 4 wheel นะคันนี้8 wheel ขับ8นะครับผม
หลบตัวนะ
คือคันนี้มันเห็นอะไรสีชมพูมันจะพุ่งชน
ตอนเหรอ
จริงๆ ดูดิ โอเค เป็นไงกันบ้างครับผม ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe ผมด้วยนะครับและนี่คือคลิปของสีชมพูนะครับ นี่รวมรถกระป๋องเฮ้ยรวมรถสีชมพูนะครับ ประมาณนี้เลย ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ เจอกันคลิปหน้าแต่คลิปหน้าจะเอาสีอะไรมาทำก็อย่าลืมกดคอมเมนต์ไว้ อยากให้ทำอะไร Let's go.